คุณทักษิณน่ะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย17 ปีเนี่ยในสภาพของการแพ้ในทางกำลังทางการเมืองคือรัฐประหารถูกไหมฮะแล้วก็ในทางคำพิพากษา
เห็นข้อความที่ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์พูดไว้ในภาพนี้ ผมก็อยากจะบอกว่ามันเป็นตรรกะที่พิลึกพิลึก หรือว่าเป็นตรรกะที่ป่วยอยู่นะครับ ป่วยตรงไหน ก็ตรงที่บอกว่า ถ้าคุณทักษิณจบแบบไม่ติดคุกเลยเนี่ย ประเทศนี้มันล้มเหลว ยิ่งกว่าตึกสตงถล่ม ยอมเป็นคนธรรมดาสักครั้งหนึ่ง ยอมเข้าสู่กระบวนการแบบคนปกติ อันนี้เป็นข้อความที่ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์พูดไว้ ในรายการคนดังนั่งเคลียร์และที่ผมมองว่ามันเป็นตรรกะพิลึกตรรกะที่ป่วยๆอยู่ก็เพราะบอกว่า ถ้าคุณทักษิณจบแบบไม่ติดคุกเลยนี่แหละ เพราะว่าหลายๆคนก็พอทราบกันอยู่ว่าทักษิณติดคุกหรือว่าไม่ติดคุก แล้วไปอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนั้นไปอยู่ในฐานะอะไร หลายคนก็รู้อยู่ว่าไปในฐานะอะไร แต่ทำไมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์มองว่าไม่ติดคุก แต่บางคนก็บอกว่า บางคนหรือว่าหลายคนก็บอกว่าทักษิณไม่ควรที่จะติดคุกสักวินาทีเลยก็ได้ครับ เพราะว่าข้อกล่าวหาหรือคดีที่ต่างๆ ที่ทักษิณได้รับนั้น เป็นข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นหลังจากคณะรัฐประหารยึดอำนาจ แล้วก็ตั้งคณะบุคคลขึ้นมาพิจารณาคดี หรือว่าทำให้เป็นข้อกล่าวหาทำให้เป็นความผิดกับทักษิณพูดง่าย ๆก็คือ ข้อกล่าวหาหรือว่าคดีที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นหลังจากคณะรัฐประหารมีอำนาจแล้วก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมา แล้วก็ทำให้เป็นความผิดให้เกิดกับทักษิณครับ กฎหมายที่มีใจเป็นธรรมหรือว่าเป็นกลางๆในทางวิชาการ เช่น
คุณทักษิณน่ะไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย17 ปีเนี่ยในสภาพของการแพ้ในทางกำลังทางการเมืองคือรัฐประหารถูกไหมฮะแล้วก็ในทางคำพิพากษาในมุมนึงเนี่ยประเด็นในคำพิพากษาก็ถูกหยิบขึ้นมาใช้ว่าอันนี้เป็นคนที่ผิดอภัยโทษได้แต่ว่าอันนี้ก็จะติดตัวไปตลอด ผมได้เคยเสนอเอาไว้ว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการลบล้างผลพวงรัฐประหารนะฮะก็คือล้างคดีซะ เพราะว่าคดีที่คุณทักษิณถูกลงโทษน่ะมันเป็นคดีที่มันมีต้นทางมาจากคตสซึ่งมันเป็นหน่วยที่เกิดขึ้นโดยตรงเป็นผลโดยตรงจากการรัฐประหารปี 49
มีการไปเปรียบเทียบว่าประเทศนี้ล้มเหลว ยิ่งกว่าตึกสตงถล่มตอนแผ่นดินไหวนั่นแหละครับ ผมว่ามันก็เป็นตรรกะที่พิลึกพิลั่น เป็นตรรกะที่ป่วยมากๆครับไปแล้วใครๆเขาก็ไม่อยากจะมีคดี ไม่ว่าจะเป็นศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์หรือว่าใครทางนั้นก็ไม่อยากจะมีคดีหรือว่าไม่อยากทำให้ตัวเองเป็นคดีหรอกครับ คนดีๆ คนที่มีจิตใจปกติไม่วิปริตไม่เป็นบ้า ไม่มีใครอยากจะมีคดีหรือว่าอยากจะเป็นคดีหรอกครับ แล้วคดีที่ว่านี้มันก็เป็นคดีที่พิลึกพิลั่น เกิดจากการรัฐประหารยึดอำนาจกัน เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองของฝ่ายตรงกันข้ามกันนั่นแหละ แล้วการที่พูดว่ายอมเป็นคนธรรมดาสักครั้งหนึ่ง ยอมเข้าสู่กระบวนการแบบคนปกตินี่ผมก็มองว่ามันก็พิลึกพิลั่นมากๆ ครับ ในทางตรงกันข้าม BRN ที่มีคดีหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงทางภาคใต้ แล้วก็ฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์นั้น กลับมีคนเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ละเว้นการพิจารณาไต่สวนหรือว่ากล่าวหาหรือว่าโยงให้เป็นความผิด แต่ระดับอดีตนายกรัฐมนตรีที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายนั้น กลับมีคนเรียกร้องให้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาแบบคนธรรมดา ทั้งๆ ที่หลายฝ่ายหลายคนนักกฎหมายหลายคนก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นความผิด ไม่ควรจะเป็นความผิด เพราะความผิดหรือว่าข้อกล่าวหาที่ว่านั้นเกิดขึ้นหลังการยึดอำนาจของคณะรัฐประหาร ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมจึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่วิปริต มันเป็นเรื่องที่ตรรกะพิลึกพิลั่นตรรกะป่วยมากๆ ครับ ผมขอไม่ลงรายละเอียดในเรื่องที่พูดไว้ คิดว่าหลายๆ คนก็พอจะยังไม่ลืมข้อหาเหล่านั้น หรือว่าเหตุการณ์เหล่านั้นที่เกิดจากการยึดอำนาจกันสมัยรัฐบาลไทยรักไทย นายกรัฐมนตรีหรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรในสมัยโน้นครับ